ตอน รูปลอก เรื่องหาเหวนี่เริ่มจากสติกเกอร์ระยำของร้านหมูกระทะนั่น วันนั้นผมตั้งใจนอนขี้เกียจเพื่อดื่มด่ำความสวย หลังโดนหัวหน้างานด่า แต่ทนจมตัวเองนอนอยู่ในฟูกนอนอมฝุ่นหืนกลิ่นเหงื่อแห้ง เพราะเลยกำหนดซักมา 3-4 วันไม่ไหว เลยลุกขึ้นมาทำตัวเองให้สดใสสะอาดสะอ้านจนหอมฉุย ด้วยกลิ่นเครื่องหอมอ่อนของแป้งเด็ก แล้วลงไปจัดการแต่งสวนเล็กประจำบ้าน ผมซื้อบ้านเก่าหลังนี้มาในราคาถูกเหลือเชื่อ เพราะมีประวัติน่าหวาดหวั่น พื้นที่เพียงพอสำหรับเรือนรักอย่างเป็นทางการในอนาคต ความสูงของต้นสักบ่งบอกอายุบ้านอย่างได้ดี ใบมะม่วงเสียดสีแกรกรากไปกับสายลม ร่วงหล่นเกลื่อนกลาดให้ต้องกวาดเก็บจนเอื้อม แทรกแซมไปด้วยการกัดแกว่งของก้านมะยม หลังจากปล่อยปละมานาน กิ่งมะม่วงก็เงื่อมชะโงกออกไปพ้นรั้วกีดขวางทางสัญจร ไอ้นั่นมันไม่สำคัญหรอก ผมไม่อยากให้ใครมาลักมะม่วงไปโดยไม่บอกกล่าว ก็เลยจำต้องตัดส่วนเกินทิ้งด้วยตัวเอง ตอนเชือนเก่งเห็นแมลงคล้ายผึ้งแปลกตา แตกรังบินวนประท้วง ต่อหน้าจนต้องโบกปัดฟาดตีให้ร่วงพื้น คิดในใจว่าทำลายรังทิ้งไปอย่างน้อยก็ป้องกันอันตรายจากเหล็กในของมันได้บ้าง ผมออกไปเก็บกวาดหน้าบ้านด้วยร่างกายเหม็นตุเปียกชื้นจากน้ำเค็มในตัวแทรกผ่านรูขุมขน แล้วก็เดือดดาลเมื่อเห็นสติกเกอร์ทำเอง มีข้อความบ่งบอกชื่อร้านหมูกระทะแปะติดบนรั้ว ผมบรรจงแกะขยี้ชิ้นออก มันลอกสีรั้วติดมาด้วยจนกำแพงปูนเกิดแผล เกือบจะโทรไปด่าร้านแล้วเชียว แต่ยั้งใจไว้ทัน คิดว่าต้องเอาให้มันล่มจม ดูจากคำโฆษณาบนสติกเกอร์บอกว่าเปิดใหม่ ผมควรแวะอุดหนุนร้านโดยไม่ลืมเอาแมลงสาบไปด้วย พี่เบิ้มคะ รู้สึกร้านหมูกระทะเจ้านั้นปิดไปแล้วนะคะ เสียงจุ๊บแจงแฟนสาวของผมเจ้เจ้าราวกับกระดิ่งรถขายไอติมหลอด ผมมุ่นหน้าบิดคิ้วเป็นเส้นคดเมื่อสุดที่รักเปลี่ยนเรื่องคุยกระทันหัน ร้านหมูกระทะไหนอ่ะ ผมเอียงคอ เบี่ยงตัวหลบคนเดินสวนมา แทรกตัวเข้าไปในร้านขายของสารพัดกลางตลาดนัดติดกับตึกทำงาน แดดเปรี้ยงจากเบื้องบนกระแทกโครมลงบนผ้าใบ หลังคากลางคลุมกักไอร้อนให้อบอวลไปทั่วบริเวณ ก็ร้านที่เอาสติกเกอร์มาติดรั้วบ้านพี่เบิ้มไง จุ๊บแจงเฉลย ผมนึกอ๋ออยู่ในใจ ไม่ได้สาธยายวีรกรรมเอาคืนให้จุ๊บแจงฟัง ตอนเธอไปกินหมูกระทะกับผม อาการสะอิดสะเอียนของเธอจึงเป็นเรื่องจริง ผมผสมเติมขยายเรื่องให้ใหญ่ขึ้น คลิปแชร์ว่อนในโซเชียล ผมไม่ได้ตามเรื่องต่อ ได้ยินจากจุ๊บแจงแบบนี้ก็รู้สึกลำพองมิใช่น้อย แฟนของผมยังคงพูดเรื่อยเปื่อยตามประสา ส่วนผมกวาดเอารูปลอกลายการ์ตูนน่ารักหลายแผ่น ไปจ่ายเงินให้คนขาย ปกติผมไม่สนใจของพวกนี้เลย แค่นี้ก่อนนะแจง เดี๋ยวจะเข้าลิฟต์ล่าง ผมแตะหน้าจอมือถือ สายตาจับจ้องแผงสติกเกอร์ รู้สึกเหมือนมีอะไรวิ่งอยู่ในหน้าอก แม้นั่งโต๊ะแล้วก็ไม่อาจรักษาสมาธิกับงานตรงหน้าได้ต่อเนื่องนัก คอยแต่จะหันมองตัวการ์ตูนบนแผ่นกระดาษ คันมืออยากจะลอกมันออกมาเสียเดี๋ยวนั้น ผมพ่นลมออกปากลุกขึ้นฉวยถุง เดินแนวผ่าน partition เข้าห้องน้ำล็อกประตู นั่งบนชักโครก หยิบแผ่นรูปลอกขึ้นมาแล้วดึงออกอย่างอิ่มเอมทีละใบ ทีละใบ ทีละใบ สติกเกอร์สารพัดแบบผ่านมือผมในเวลาไม่กี่วัน ผมจึงกลับแปะมันติดคืนไปบนแผงเพื่อลอกซ้ำ แต่ก็ยังรู้สึกไม่เต็มอิ่มสักเท่าไหร่ ตอนนี้ผมหันมาแกะแผ่นฟิล์มกันรอยทาบทับ สนิทแนบไปกับโทรศัพท์ ค่อยสะกิดตรงมุมให้เผยอเปิด และบรรจงดึงออก ไม่ต้องการให้เสร็จกระบวนการเร็วเกินไปนัก แวบหนึ่งขณะจ้องจอกระจกของเครื่องสื่อสารต้องกระทบแสงไฟสะท้อนเข้าสู่ดวงตา เหมือนมีใครบางคนจ้องตอบ ผมสะดุ้งดึงตัวไปข้างหลัง วางมือทั้งสองราบบนโต๊ะ ก้มหน้าดูไกลๆ นี่จะเล่นมือถือไปถึงเมื่อไหร่ หัวหน้ากระชากเสียงเข้มถาม ก่อนโยนแฟ้มลงบนโต๊ะ สั่งงานด่วนนอกแผนมาให้รีบทำ ผมพลิกแฟ้มพยายามดิ่งตัวเองไปในนั้น แต่ไม่ไหวชำเลืองมองจอโทรศัพท์ ที่ลอกฟิล์มค้างคา ไม่เห็นอะไรมองสู้มาจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คู่กายสักนิดเดียว ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ล่ะพี่เบิ้ม จุ๊บแจงเอิญถามเสียงดังสะท้อนมาจากในห้องน้ำ อะไรเหรอ ผมง่วนอยู่กับสลากบนซองยาเก่า ไม่รู้ว่าจุ๊บแจงบ่นเรื่องอะไร แต่ก็ชะเง้อหางตามองนางเดินออกมา ก็ขวดแชมพูครีมในห้องน้ำอ่ะทำไมมันมีรอยขูด ปลายก็หลุดลอกไปเยอะหมดเลยอ่ะ จุ๊บแจงยืนถือขวดครีมบำรุงแกว่งไปมา อ๋อ พี่แกะออกเองอ่ะ เห็นมุมมันเปิดแล้วดูไม่สวยอ่ะ ผมปลด หันกลับมาแกะซองยาขนาดกระจุยเป็นขุยด้วยปลายเล็บ ทีหลังอย่ายุ่งกับของแจงอีกนะ ส่วนของตัวเองอ่ะจะทำอะไรก็ตามใจเลย จุ๊บแจงพูดห้วนแล้วเดินกลับเข้าห้องน้ำ เสียงของกระทบกันดังเนิบนาบ ผมโยนซองยาไปบนโต๊ะ ลุกขึ้นลากเท้าเข้าไปหาแฟนสาว ยืนมองแผ่นหลังซ่อนอยู่ใต้เสื้อเดรสสีดำลายตัด แขนยาวถึงข้อศอก ผมจำได้ว่าเธอมีเข็มขัดสีแดง แต่ไม่รู้ถอดทิ้งไปตรงไหน จู่ๆผมก็นึกอยากลอกเครื่องแต่งกายวันทำงานของเธอตัวนี้ออก สองมือวางไว้บนบ่าของจุ๊บแจง เลื่อนไหลไปตามคอเสื้อจากด้านหลัง สะกิดเขี่ยให้มันเพเยอขึ้นมากับปลายนิ้ว ผมอยากแกะเสื้อนอกชุดชั้นใน บางทีอาจลงทุนถูเศษซากผิวหนังบนเรือนร่างของเธอเสียในคราวเดียว อุ๊ย พี่เบิ้มทำอะไรอ่ะ จุ๊บแจงสะดุ้งพอเป็นพิธี ก่อนหมุนตัวกลับมาหอมแก้มผมอย่างทนุถนอม เธอเอ่ยปฏิเสธว่าวันนี้ไม่สะดวก แล้วขอตัวกลับหอไป ผมแกะโปสเตอร์ใบสุดท้ายในห้องด้วยรอยยิ้ม มุมสุดท้ายยึดด้วยเทปกาวสองหน้าออก อาการดื้อดึง ยึดยื้อกับแผ่นผนัง อย่างไร้ผล ครู่เดียวตอนมันผละแยกออกจากที่มั่น ผมเห็นดวงตาสีดำวาว ประทับอยู่บนฝาผนังสีเทา แล้วละลายหายไปเหมือนไอหมอก หลังเท้าของผมมีแผลตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ นอกจากมันจะคันแล้วสะเก็ดดำห่มคลุม ยังมีเสน่ห์เย้ายวนอย่างประหลาด ทุกครั้งตอนเข้าไปนั่งปลดทุกข์ ผมต้องรูดถุงเท้าลงไปจนเห็นแผล แล้วใช้ปลายเล็บสะกิดจิกแกะรอบแผลอย่างใจเย็น กลิ่นคาวของเหลวชำแรกผสมไปกับกลิ่นผิวหนังตรงสู่นาสิก เสียดายที่มันโดนตัดอย่างแรงด้วยความเหม็นของก้อนสีเหลืองลอยอยู่ในโถส้วม ผมเพลิดเพลินกับการเปิดลอกผิวหนังของบาดแผลให้ขยายใหญ่ แผ่ออกไปบนหลังเท้าจนลืมดูเวลา ไม่เพียงแค่หลังเท้าของผมเท่านั้น ตามข้อศอก ท่อนแขน หน้าแข้ง ต่างก็มีผิวหนังลอกขุยขาดขาวมัว ผมไม่จำเป็นต้องลังเลไตรตรองเลย ในการถูกเปิดคราบหนังโบกขยับไปมาเหล่านั้น ถึงตอนนี้ผมมั่นใจแล้วว่ามีดวงตาประหลาดแอบซ่อนอยู่ใต้จุดเปิดทั้งหลาย ผมจำเป็นต้องหาให้ได้ว่าใครเป็นเจ้าของมัน แต่ผมยังจับดวงตาคู่นั้นไม่ได้เสียที จนต้องสละเวลาไปยืนตามเสาไฟฟ้า คอยลอกแผ่นประกาศโฆษณาสารพัด แม้ต้องแลกด้วยความร้อนจากแสงแดด ทิ้งตัวผ่านม่านเมฆก้อนน้อยลงมาก็ตาม แกะออกแผ่นแล้วแผ่นเล่า บริการกำจัดปลวก เงินด่วน ล้างแอร์ หมูกระทะ ผมเห็นเงาดวงตาประหลาดที่ไม่ใช่ของมนุษย์โดดย้ายตำแหน่งไปเรื่อยไม่สิ้นสุด ครั้งหนึ่งบนระบบขนส่งสาธารณะ ผมยืนตัวโยนอยู่ข้างผู้หญิงสะพายกระเป๋าราคาแพง โลหะบนฝากระเป๋าคราง เสียงแหลมคุย ผมเอื้อมมือราวกับภาพช้าในหนังไปลูบแตะ แล้วแคะง้างมันออก เงาดำข้างใต้คล้ายหัวเราะจนพริ้วไหวโอนสายหลบหนีสอด รับกับจังหวะเคลื่อนย้ายของยานพาหนะ ผมขยับมือเพิ่มแรงงัด จนปลายนิ้วสะบัดผมขอบมุมป้ายยี่ห้อ ผมลองอีกที พยายามอีกครั้ง ทำอีกหน เสียงเอะอะดังขึ้นจากด้านหลัง ผมหันขวับไปมองผ่านช่องระหว่างผู้โดยสาร เห็นชายหญิงงนเงนทะเลาะกันอยู่ เสียงลมถอนใจของผมได้ยินถนัดถนี ผมบิดคอหมุนกลับมายังกระเป๋าใบเดิม มันหายไปแล้ว ผู้หญิงคนนั้นขยับย้ายไปใกล้ประตู ผมทำได้แค่ชะเง้อมองก่อนจะกระแอมแก้เก้อแม้ไม่มีใครสังเกตเห็นก็ตาม นิ้วมือทั้งสี่ลูบลากแกะเก่าท่อนแขนประดับด้วยตุ่มแผลและรอยไหม้ไปตลอดทาง พี่เบิ้มปล่อยไว้อย่างนี้ได้ยังไง จุ๊บแจงบ่นเสียงเข้มผิดจากเสียงกระดิ่งอันคุ้นเคย มือยังคงง่วนอยู่กับการทำความสะอาดแผลบนแขนของผมอย่างไม่รังเกียจ ทั้งที่มันใหญ่โตแดงเยิ้มขาวเน่า ผมไม่ได้ไปทำงานมาหลายวันแล้วเนื้อตัวลอกเละจากแผลแกะขูดเปิดผิวหนังจนกินลึกเข้าไปในเนื้อ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะลงไปถึงกระดูกสักวันหนึ่งไหม ผมตั้งหน้าตั้งตาลอกหนังเนื้อตัวเองเพราะอยากตามหาดวงตาลึกลับคู่นั้น ที่คอยกระตุ้นจิตใจให้พร่ำแต่จะเปิดแกะขูดอยู่ทุกอย่างออกมาเสียให้หมดสิ้น แน่ใจนะว่าไปหาหมอมาแล้ว จุ๊บแจงถามอีกครั้ง เออผมปลดเช่นเดิมจะว่าโกหกเสียทั้งหมดก็ไม่ได้ ครั้งเดียวเท่านั้นที่ไปหาหมอ ได้ยามาพร้อมกับคำสั่งย้ำว่าห้ามเกามัน แต่สาเหตุแท้จริงจะเป็นโรคหรือความผิดปกติในร่างกายจริงหรือ แม้กระหายในการลอกคราบตัวเองด้วยการขูดแกะแขนขา แต่ผมยังพอมีสติ พอนึกหาเหตุของพฤติกรรมบ้าบอนี้ แจงพี่มีเรื่องจะบอก ผมขยับตัวนั่งให้ได้ที่หันตรงไปยังผู้หญิงในชุดเสื้อลายจุด กางเกงขายาวมองเข้าไปในตาของแฟนสาว มันไม่เหมือนกับดวงตาพิศวงคู่นั้น แต่ล่อลวงให้ผมจินตนาการเรือนร่างของเธอตอนผมเปลื้องอาภรณ์ออกทีละชิ้นไปจนถึงแผ่นหลังขาวละเอียด ประดับแต่งด้วยเม็ดไฟสีเข้มและกระเล็กน้อยกระจายพองาม ผมวาดภาพว่ากำลังใช้มีดปลายแหลมเลาะคราบหนังของจุ๊บแจงจากบริเวณลำคอตรงผ่านร่องอก ต่อเนื่องมาถึงสะดือ แล้วค่อยๆเล็มออกเป็นพื้นใหญ่แผ่นเดียว อาการของพี่มันอาจจะเกี่ยวกับร้านหมูกระทะที่ปิดไป ผมสังเกตสีหน้าประหลาดใจของหญิงสาวเบือนหน้าหลบมาอีกทาง ไม่ใช่ละอายในสิ่งที่ทำแต่ผมต้องสลัดความคิดอยากเลาะผืนหนังก้อนเนื้อของเธอออกไปจากหัว หญิงคนรักไม่แสดงท่าทีอะไรให้รับรู้ได้เลยหลังจากผมเล่าข้อสันนิษฐานให้เธอฟัง พี่เบิ้มอาจจะแค่เครียดก็ได้นะคะจากเรื่องงานแล้วพอมาได้รู้ว่าร้านเขาต้องปิดไปนั่นก็เลยนึกโทษตัวเองลูกตาที่เห็นนั่นก็คงเป็นภาพหลอนธรรมดาแจงไม่ได้หมายความว่าพี่เบิ้มเสียสติหรืออะไรหรอกนะ แค่จิตใต้สำนึกมันกำลังพูดกับพี่เท่านั้น เธออันเป็นที่สุดในใจของผมอธิบายอย่างสุขุม ต่อให้เธอสงสัยว่าสมองผมไม่ปกติ จุ๊บแจงก็คงหาทางพูดให้ผมสบายใจได้อยู่ดี แต่พี่หวั่นใจอ่ะถ้าเจ้าของร้านหมูกระทะนั่นมีวิชาบางอย่างหรือเลี้ยงอะไรไว้ล่ะ พี่ไม่ใช่แค่อยากแกะของโน่นนี่นะตอนนี้ก็ลอกเนื้อตัวเองละพี่กลัวว่าอาจจะเลยเถิดไปกว่านี้ ผมยกมือหมายแตะแก้มขาวอมชมพูของจุ๊บแจง แต่ค้างไว้กลางอากาศ สัมผัสเวลาลูบไล้เนื้อสาวอาจกระตุ้นให้ผมทำเรื่องเลวร้ายขึ้น ดูเหมือนจุ๊บแจงเข้าใจเธอโน้มตัวเข้าใกล้ก่อนจุมพิษปลอบขวัญบนหน้าผาก พี่เบิ้มเชื่อเรื่องคุณไสยเหรอคะเชื่อเรื่องกุมารไม้ใหญ่ผูกแพรตุ๊กตาเสียกบาลจอมปลวกต้นตะเคียนว่ามีอิทธิฤทธิ์จริงแล้วจะทำอะไรหากเผลอไปลบหลู่งั้นเหรอคะ ผมบิดคิ้วกัดปากถลึงตาใส่จุ๊บแจงเธออมยิ้ม เอางี้ไหมคะถ้าพี่เบิ้มไม่สบายใจเราไปที่ร้านนั้นกันไปขอโทษเขา ผมตกลง สภาพร้านเงียบเหงาไร้การดูแล หลังจากถามไถ่คนละแวกนั้นผมกับจุ๊บแจงเดินไปจนเจอบ้านเจ้าของร้าน ผมไม่ได้บอกแฟนสาวว่าระหว่างทางเหมือนมีใครบางคน หรือจะให้ถูกเหมือนมีอะไรบางอย่างจ้องสำรวจเราสองคนโดยเฉพาะเมื่อผมมายืนอยู่หน้ารั้วเหล็กเก่าขึ้นสนิมล้อมบ้านสองชั้นข้างในเอาไว้ ยิ่งรับรู้ถึงดวงตาอาฆาตสยดสยองคู่นั้น คุณพ่อเสียไปแล้วครับ ผมใจหายวูบหลังได้ยินประโยคแรกจากชายหนุ่มลูกของเจ้าของร้าน สุขภาพเจ้าของร้านหมูกระทะไม่ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ส่วนกิจการนั้นก็ร่อแร่เมื่อต้องแข่งกับเจ้าเก่าที่เปิดมาก่อน สิ่งเลวร้ายที่สุดคือเจ้าของร้านโดนเพื่อนโกงเอาเงินไปจนหมด จากคำบอกเล่าของลูกชาย ความเครียดรุมเร้าทำให้เจ้าของร้านหมูกระทะเส้นเลือดในสมองแตกและเสียชีวิตในที่สุด มือของผมชุ่มเหงื่อแต่อุ่นใจเมื่อจุ๊บแจงสอดนิ้วทั้งห้าเข้ามา แล้วกุมบีบเบาๆ ถ้าให้เดาแฟนของผมคงเจตนาจะยืนยันว่าการปิดตัวรวมไปถึงการตายของเจ้าของร้านหมูกระทะผู้จ้างหวานให้ติดสติกเกอร์บนรั้วกำแพงบ้าน ไม่ได้เกี่ยวพันอะไรกับภาพหลอนและพฤติกรรมพิกลพิลึกของผมเลย ขอโทษนะคะมันคงฟังดูประหลาดไปหน่อยแต่ว่าคุณพ่อของคุณเกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งเหนือธรรมชาติบ้างไหมคะ จุ๊บแจงเรื่องถามข้อนี้ด้วยตัวเองอาจเป็นเพราะว่านี่คือเรื่องหมิ่นเหม่ ถ้าให้ผมชวนคุยเรื่องทำนองนี้คงดูไม่ดีแน่ เรื่องเหนือธรรมชาติหรือครับ ลูกเจ้าของร้านเลิกคิ้วเอนตัวไปข้างหลัง มองหน้าผมกับแฟน ถ้าหมายถึงพวกเล่นของอะไรแบบนั้นน่ะผมไม่เคยรู้นะขนาดนางกวักในร้านหมูกระทะยังไม่มีเลย ผมหันไปมองจุ๊บแจงขบริมฝีปากตัวเองจนรู้สึกถึงความเจ็บและแผ่นหนังรอบปากแตกแสบ ก่อนหันไปยังชายหนุ่มตรงหน้า เมื่อก่อนผมกับพ่อคุณเคยผิดใจกันนิดหน่อยอ่ะผมเข้าไปขอขมาเขาได้ไหมครับ เป็นคำขอหน้าชงนจากคนแปลกหน้าถ้าผมเจอเรื่องแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเหมือนกัน แต่ลูกเจ้าของร้านก็ยังยอมให้ผมทำตามความประสงค์ แปลกเหลือเกินผมจำหน้าเจ้าของร้านไม่ได้ด้วยซ้ำ กระนั้นรูปแขวนเหนือหิ้งตั้งโกศกับดูราวรู้จักกันมานาน กลิ่นดอกไม้หอมขวาหวานคละเคล้าไปกับรอยเจือจางในอากาศของควันจากธูปเหลือเพียงก้านแดง ผมขออโหสิกรรมเจ้าของร้านหมูกระทะ ไม่ว่าความตายของเขาเกี่ยวเนื่องกับผมหรือไม่ก็ตาม หลังจากปักธูปลงไปในกระถาง ผมเงยหน้าขึ้นศพชายในรูปถ่ายใต้กรอบเรียบง่ายแล้วต้องผงะ เมื่อดวงตาประหลาดคู่นั้นปรากฏขึ้นแทนที่ตาเจ้าของร้านก่อนหายไปอย่างฉับพลัน คืนนั้นผมนอนหลับยาวโดยไม่เกาแขนขาตัวเองแม้สักครั้ง ผมไม่ได้เปิดแผลตัวเองไม่ได้ลอกสติกเกอร์บนเสาไฟฟ้า ไม่งัดป้ายยี่ห้อกระเป๋า ไม่ซื้อรูปลอกลายการ์ตูนมา3 วันแล้ว ดูเหมือนการไปบ้านเจ้าของร้านหมูกระทะผู้ลาลับได้ผล พอไม่ต้องจมอยู่กับความใคร่ลอกสิ่งต่างๆผมจึงมีโอกาสผ่อนคลายโดยการกำจัดเศษใบไม้ร่วงหล่นกลาดเกลื่อนทั้งในนอกรั้วบ้าน กำแพงยังคงมีรอยแผลจากการลอกสติกเกอร์ค้างๆอยู่แต่ไร้โฆษณารายใหม่มาแปะติดเพิ่มเติม มะม่วงอีกกิ่งทำท่าจะเหยียดยื่นข้ามเหล็กแหลมบนกำแพงเสียอีกรอบ ผมแบกบันไดมาพาดแล้วจัดการตัดมาด้วยมีดเล่มใหญ่ มันประท้วงสั่นโยกสะบัดใบเหลืองน้ำตาลเก่าลงสู่เบื้องล่าง หลังจากตัดแต่งส่วนเกินเสร็จแล้วผมลงมายืนสำรวจรอบต้น คลับคล้ายว่ามีรอยเหมือนเชือกรัดอยู่บนกิ่งใหญ่อีกด้านหนึ่ง ถ้าไม่สังเกตให้ดีคงไม่เห็นเนื่องจากมันกลืนผสมเข้าไปกับเปลือกไม้ส่วนอื่นเกือบหมดแล้ว วินาทีนั้นเองผมเห็นประกายวาววาวบางอย่างแหวกเปลือกไม้หยาบตะปุ่มตะป่ำบนต้น ผมขยับเข้าไปใกล้ก็มองผ่านรอยเพเยอหัวใจเต้นรัว นิ้วชี้ทะลวงเปิดง้างเปลือกไม้ให้ขยายอากลิ่นอับชื้นเปียกเน่าปะทะจมูกเกือบสำลัก นิ้วยังคงซุกซนกระเทาะแกะลำต้น เสียงเสียดสีดังสลับหยุดมาจากร่องเปลือกไม้นี้ ผมก้มหน้าจนจมูกเกือบชนต้นมะม่วง ตะขาบสีน้ำตาลเข้มพรวดพราดเฉียดแก้มของผมไป แล้วตะกุยเตะเท้าลงพื้นเร็วรี่ ผมเคาะหัวตัวเองมองต้นมะม่วง กิ่งมีรอยรัดกำลังเต้นขย่มตามแรงลม ราวกับมีก้อนวัตถุถ่วงแกว่งอยู่เบื้องล่าง ผมเข้านอนอย่างเหนื่อยล้าเพื่อตื่นในตอนเช้ามาพบกับรอยฉีกของผิวหนังบนท่อนแขน ขณะโทรคุยกับจุ๊บแจงมือว่างอีกข้างไม่วายตะกุยเปิดผิวหนังดึงหลุดคล้ายสัตว์กำลังสลัดเปลือกหุ้มลอกคราบตัวเอง ความแสบพุ่งจี๊ดตอนดึงแผ่นหนังติดเนื้อออกมามิใช่อุปสรรคห้ามปรามกีดขวางพฤติกรรมทรมานตัวเองเลย ดวงตาประหลาดไม่เหมือนตาคู่คนคู่นั้นยังซ่อนหลบอยู่ใต้เนื้อหนังเช่นเดิม แจงไปหาพี่เลยแล้วกันไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่เบิ้มทุกอย่างต้องเรียบร้อยเชื่อแจง สาวคนรักของผมให้กำลังใจ เธอตัดสินใจมาหาผมทันทีที่รู้ว่าอาการของผมยังไม่หายไป แต่เธอจะรับได้ไหม กับชายที่มีบาดแผลตามจุดต่างๆทั่วตัวคนนี้ แฟนผู้ฟันเฟือนด้วยพฤติกรรมผิดปกติธรรมชาติตอนนี้ผมเริ่มใช้มีดแล่เนื้อหนังตัวเอง หนักกว่านั้นคือดวงตาคู่นั้นปรากฏออกมาในจุดต่างๆนอกซอกหลืบใต้แผ่นปกคลุมแล้วด้วย ก่อนจุ๊บแจงมาถึงผมนึกหาเหตุของการแกะเนื้อตัวเอง แรกเริ่มนึกว่าโดนคุณไสยแห่งความแค้นเคืองจากเจ้าของร้านหมูกระทะ แต่ถ้าลูกเขาพูดความจริงว่าเจ้าของร้านไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งพันนี้ ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับร้านนั่นคงไม่ใช่ต้นเหตุ ผมระลึกย้อนเวลากลับด้วยความคิด มีสองเรื่องกระโดดออกมาหนึ่งคือสติกเกอร์โฆษณาร้านที่ผมไปแกะออก สองคือผมตัดกิ่งมะม่วงในวันเดียวกันนั่นเอง เดี๋ยวก่อนนะ บ้านนี้มีประวัติไม่ดีจนเจ้าของต้องปล่อยขายในราคาโคตรถูก ผมไม่ได้พบตัวเจ้าของต่อหน้าด้วยซ้ำแล้วต้นมะม่วงนั้นมีรอยเชือกรัดกิ่งเลือนลางกลืนไปกับเปลือกไม้ แต่ไหนแต่ไรผมไม่สนใจหรอกว่าบ้านจะมีคนตายหรือไม่แต่ครั้งนี้มันอาจเกี่ยวพันกัน แจ้งบ้านนี้เคยมีคนตายพี่ไม่รู้อะไรมากกว่านั้นบางทีการที่พี่ไปตัดกิ่งมะม่วงอาจไปรบกวนวิญญาณคนตายก็ได้ ผมยัดเยียดความคิดนี้ให้แฟนทันทีที่เธอมาถึง ผมบอกไม่ได้ว่าสาวน้อยตรงหน้ากำลังนึกอะไรอยู่ในใจ ผมรับรู้ได้แต่แววตาเวทนาเจ็บปวด อันเกิดจากการเห็นภาพคนรักมีร่องรอยบาดแผลเลือดซึมผ่านการทำร้ายตัวเองณเวลานี้แม้นไม่เชื่อเรื่องผีสางนางไม้ แต่จุ๊บแจงคงคิดเห็นเป็นอย่างอื่นได้ยาก แล้วเราจะรู้เรื่องได้ยังไงอะคะ จุ๊บแจงเอ่ยถามเสียงสั่นเครือ ถึงตามตัวเจ้าของไม่เจอแต่เราก็คงเริ่มจากคนที่ติดต่อขายบ้านให้กับพี่ได้ ไม่ถึงชั่วโมงผมจุ๊บแจงและคนช่วยขายบ้านหลังนั้นก็มานั่งจ้องหน้ากัน ผมปกปิดรอยแผลอย่างดีที่สุดด้วยเสื้อแขนยาวสีเข้ม คนขายบ้านเหมือนรับรู้ความไม่ชอบมาพากล สังเกตจากอาการหลุกหลิกหวาดระแวงให้ตายเถอะ ผมอยากแหวกลำคอแกะเข้าไปดูลูกกระเดือกของเธอเสียเหลือเกิน คือฉันไม่อยากเล่าเรื่องนี้เลยอ่ะคุณคงรู้ตั้งแต่แรกว่าบ้านมีคนตายเลยต้องขายถูกๆเจ้าของบ้านน่ะย้ายไปต่างจังหวัดคือฉันก็ติดต่อเขาไม่ได้หรอกนะคือฉันรู้แค่ว่าลูกสาวบ้านนั้นน่ะทะเลาะกับพ่อแล้วผูกคอตายตรงต้นมะม่วงนั่นแหละ คนช่วยขายบ้านก้มหน้ายกน้ำดูดเสียงวังเวง ผมหันไปสบตาจุ๊บแจงนึกในใจสื่อสารถึงเธอดูเหมือนเธอจะมาถูกทาง เธอคงสิงแฝงอยู่ในต้นไม้นั้นเพียงลำพังไม่ออกมาต่อแยก่อกวนอะไร จนกระทั่งผมไปลิดกิ่งทิ้งทำให้เธอไม่พอใจ เด็กคนนี้มีอะไรพิเศษไหมครับหมายถึงเธอชอบอะไรอ่ะ หญิงผู้ช่วยขายบ้านปัญหาหลังนี้ขมวดคิ้วคิดชั่วครู่ คือฉันเคยเจอเธอครั้งหนึ่งอ่ะคือแปลกอ่ะดวงตาของแม่หนูนั้นน่ากลัวชอบกลคือฉันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เธอชอบหรือเปล่าคือฉันเห็นแม่หนูนั่งอ่ะนั่งต่อจิ๊กซอว์บ่อยๆผมกลับบ้านด้วยความรู้สึกบอกไม่ถูกมันหนักหน่วงเฉื่อยชาไม่อยากทำอะไรเลยมือไม้คอยแต่ลูบคลำแขนขาสะกิดข่วนดีที่มีจุ๊บแจงอยู่ข้างกาย จะคอยดึงสติเตือนไม่ให้ผมเปิดผิวหนังตัวเองในเวลาเยี่ยงนี้ถ้าไม่มีคนรักอยู่ด้วยผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไง ก่อนถึงบ้านเราแวะซื้อส้มทองหยิบทองหยอดไก่ย่างตั้งใจเอาไปบอกกล่าววิญญาณเด็กลูกเจ้าของบ้านสิงอยู่กับต้นมะม่วงที่เธอผูกคอตาย โดยไม่ลืมซื้อแผ่นรูปต่อจิ๊กซอว์ไปด้วย น่าจะใช่ละมั้งแจงจิ๊กซอว์มันเป็นชิ้นน่ะเด็กนั่นคงทำให้พี่แยกเนื้อตัวเองเป็นชิ้นๆแล้วค่อยเอาไปต่อเป็นชิ้นใหม่ ผมแหงนหน้ามองกิ่งมะม่วงท่อนใหญ่เบื้องบน รอยซีดจากการรัดกลับดูเด่นขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ตรงนี้เองสินะจุดตายของเธอผมยกมือพนมใจคิดว่าครั้งหน้าจะทำพิธีให้ดีกว่านี้ยังไงก็ต่างคนต่างอยู่เถิด หลังจากไหว้วิญญาณลูกสาวเจ้าของบ้านแล้ว ความรู้สึกอยากลอกเนื้อตัวเองก็ยังไม่หายไปเสียหมด หางตาของผมแอบเห็นดวงตาประหลาดโผล่มา ครั้นหันไปมองก็ไม่พบอะไรผิดปกติ ผมยังคงหวั่นวิตกกับเรื่องนี้อยู่ วันนี้จุ๊บแจงค้างคืนด้วย เธอประนิบัติผมโดยไม่เกี่ยงงอนทำความสะอาดแผลจากการแกะเก่าที่ฝากไว้ทั้งรอยไหม้สีคล้ำรอยไหลเยิ้มใสกลิ่นตุ เลือดสีทับทิมและเนื้อตายเน่าสะอิดสะเอียน คงไม่มีอะไรแล้วล่ะพี่เบิ้ม แฟนสาวพูดพร้อมกับใช้นิ้วเรียวบางไล่ไปตามหน้าผากขมับและเส้นผมปลอบประโลมให้ใจผมผ่อนคลาย กลิ่นกายราวกับน้ำอบไทยจากตัวเธอลอยตามอยู่รอบจมูก ผมเสยริมฝีปากขึ้นลิ้มรสเลือนกายของเธอผ่านชุดนอนสีชมพูอ่อน สัมผัสได้ถึงเนินเนื้อ เธอส่งเสียงครางแผ่วเบา เลยห่างไปทางด้านหลังในเงามืดตรงมุมห้องแสงส่องไปถึงไม่เต็มที่ ผมสังเกตเห็นดวงตาคู่เดิมเต้นระริกโดดไปมา แล้วถอยกลืนไปในหลืบทะมึน ผมใคร่อยากลอกเลิกเปิดหนังเนื้อหอมละมุนตรงหน้านี้ออกดูภายใน จึงฝืนเร่งความกระหายทางเพศขึ้นมากลบ ซ่อนผลักดันไล่พฤติกรรมผิดธรรมดานั้นให้หนีหายไป ผมตอบแทนความห่วงใยของเธออย่างเร่าร้อนชดเชยช่วงเวลาหวาดวิตกที่ผ่านมา จนอ่อนแรงไปด้วยกันทั้งสองฝ่าย จุ๊บแจงนอนสูดอากาศละมุนหลับไปอย่างรวดเร็ว ผมตื่นอยู่ด้านข้างลมหายใจผ่อนแรง สายตาจับจ้องมองเพดานสว่างด้วยไฟ LED สีขาวนวล อย่างเชื่องช้าวงกลมสีดำสองดวงแย้มกลายเข้มขึ้นทีละนิด มันแวววาวต่างไปจากประกายตาของทุกสิ่งที่ผมผ่านพบ แน่นอนแล้วว่ามันคือดวงตาประหลาด คอยตามล้างตามทำร้ายผมด้วยความอาฆาต แต่เมตตาอนุญาตให้ผมลงมือด้วยตัวเอง ผมยันกายด้วยข้อศอกแตกลอกมองไปยังร่างขาวสะอาดเบื้องข้าง ไฟเม็ดน้อยตรงฐานเนินเนื้อยั่วยวน รอยภาพวาดเส้นอยู่บนลำคอ ผมลากมือสากกระด้างสัมผัสลำตัวเรียบเนียนจนถึงรูบุ๋มก่อนหัวเหน่า วาดภาพแผ่นผังพื้นหนังนี้ถูกแล่แผ่ออก เผยเนื้อแดงเบื้องใต้ จุบแจงคงต้องเจ็บแสบร้องทุรนทุรายหากผมเลาะแผ่นหนังนั้นตามปกติ ความรักของผมสั่งให้ใช้หมอนหนุนกดทับแรงไปบนใบหน้าหญิงสาว เธอกระตุกดิ้นทุบตีเมื่อรู้สึกตัวตื่นเสียงอื้ออาฟังไม่รู้เรื่องแทรกดัง ไม่นานเท่าไหร่การเคลื่อนไหวก็ยุติ มีดน้อยขนาดพอมือมีความคมระดับทั่วไป กรีดปาดตั้งแต่ช่วงคอ ผมเลื่อนขับมันลงผ่านกลางลำตัวโดยใช้สะดือเป็นศูนย์เล็ง แผ่นหนังลอกยาวกว่าคิดมากโข ด้วยเหตุนั้นผมเปลี่ยนเป็นเลาะแล่ชิ้นเนื้อไปทีละนิดละหน่อย เปิดลึกลงไปถึงแท่งกระดูกสีขาว ไม่ยี่ระต่อกลิ่นคาวคล้ายเหรียญโลหะจากสารเหลวสีกุหลาบไหลโชกบนฟูกที่นอน ที่เราอาศัยขึ้นสวรรค์ด้วยกัน ผมถอยหนีลงจากเตียงหลังเสร็จสิ้นความต้องการ ยืนหายใจจังหวะสม่ำเสมอ มองตรงไปยังร่างที่ถูกชำแหละ ครู่เดียวผมเห็นดวงตาคู่สั่งการยิ้มเยาะยินดี วินาทีถัดมาผมรู้สึกตัวเข้าใจภาพเบื้องหน้าและทุกเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านพ้น เสียงตะโกนกรีดด้วยความเจ็บปวดจากภายในเปล่งลั่นไปทั่วบ้าน ผมถลาผ่านประตูห้องนอนกระโดดลงบันไดกระแทกเท้าบนพื้นบ้าน ทะยานผ่านเข้าไปในสวน หยุดยืนใต้ต้นมะม่วงเพ่งมองของเส้นโคนต้น แล้วเตะทุกสิ่งทุกอย่างกระจัดกระจาย มึงจะเอาอะไรกับกู หันรีหันขวาง ผมฉวยจับมีดเล่มโตคลุมคลั่งสับฉอดตัดทุกส่วนของต้นไม้ไม่เลือกตำแหน่งและทิศทาง เปลือกเนื้อลำต้นดีดกระเด็นตามจังหวะมีดพร้อมกับของเหลวกระเซ็นเปื้อนลำตัวเปล่าเปลือยของผม น้ำตาทะลักหลั่งไปพร้อมกับปากพ่นคำสาปด่าฟังไม่รู้เรื่อง นานเพียงใดบอกไม่ได้ สุดท้ายผมทิ้งมีดมือแตกเปิดเปิง จากการกุมด้ามอาวุธเล่นงานเอาคืนวิญญาณเด็กสาวสิงอาศัยอยู่ใต้ตำแหน่งผูกคอตายของเธอ ทรุดตัวลงกับพื้นดินดำปุ่มป่ำที่แม้นจะอุ้มน้ำไว้แต่ก็แห้งสากไร้จิตใจ ผมสะอื้นให้ไม่เข้าใจเรื่องราว สมองมีแต่ภาพจุ๊บแจงสาวคนรัก นอนไร้ลมหายใจในร่างแหลกสลาย ในความมืดดึกสงัด เสียงทุ้มต่ำเป็นจังหวะเหมือนเครื่องจักรขนาดเล็ก เคลื่อนไหวมาหยุดลงตรงเบื้องหน้า ผมเปิดตาขึ้นจ้องปะทะกับร่างเล็กจิ๋วของแมลงประหลาดคลับคล้ายคลับคลา ดวงตากร้าวไร้ความรู้สึกสองดวง ต่างจากมนุษย์โดยสิ้นเชิงนั้น วิบวับสะท้อนแสงน้อยนิดเป็นประกาย ผมนึกออกทันที มันคือเจ้าของรวงรังผู้ร่วงจากกิ่งไม้โดนตัดทิ้ง ในวันที่ผมลอกสติกเกอร์แผ่นนั้น